ปรมัตถ์ให้เขาเนี่ยเขาคงจะ ยังรับไม่ได้นะเพราะว่า ก็แค่ว่าคลื่นวิทยุที่เป็น ส่ง เอฟ เอ็ม เขารับ เอ เอ็ม ไม่รู้เรื่องอันไหนเป็น คลื่น เอ เอ็ม แล้วก็ส่ง เอ เอ็ม นี่คือลักษณะของการ ใช้สมมุติกับปรมัตถ์ แต่ว่าในตัวของ ศีลธรรมคือตัวสมมุติ ในแง่ของศีลธรรมที่เป็นปุคลาธิฐานเนี่ย เพื่อมองเห็นภาพเข้าใจง่าย เมื่อคนที่เขายังไม่มีพื้นฐานด้านปรมัตถ์ไม่สามารถที่จะ ระลึกกลับเข้ามาใน กายในใจได้เนี่ย เราก็จูงใจไปในทางที่มันดีเป็นกุศล เพราะนั้นเรื่องของ ประวัติ และเรื่องราวของ นิทาน ประวัติ อะไรต่างๆที่เป็นปุคลาธิฐานเนี่ย มันก็เป็นการจินตนาการไปตามเรื่องแต่ว่า มันเป็นสร้าง กุศลจิตในฝ่ายที่เป็น โลกิยะได้ในฝ่ายวัตตะ แต่ในส่วนปรมัตถ์เนี่ยเป็นกุศลชั้นสูงที่เราทำกันเป็นกุศลชั้นสูง นะนั้นเวลาได้เข้าใจเรื่องนี้โดยที่ไม่ต้องจินตนาการถึงเรื่องข้างนอก ไม่ต้องจินตนาการถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ นิทาน อะไรต่างๆไม่ต้องจินตนาการ แต่กลับมาดูสภาวะภายใน เพราะฉะนั้นตัวที่สื่อ มันก็สามารถจะใช้ได้ทั้งสองทางหมายความว่าในเรื่องของสมมุติอาจจะมีปรมัตถ์แฝงอยู่ในเรื่องของปรมัตถ์ก็มีสมมุติแฝงอยู่ เหมือนกับเราเอาผลไม้มาผลเนี่ย ในเปลือกก็มีเนื้ออยู่ในเนื้อก็มีเปลือกอยู่ แล้วแต่ว่าคนจะกินชั้นไหนแค่นั้นเองคนที่ยังไม่รู้ปรมัตถ์ก็กินเปลือกไปก่อน คนที่รู้ปรมัตถ์ก็กินเนื้อเอาเปลือกออกเนี่ย บางทีเราจะ อาจจะบางคนถ้าหากว่าเขา มีพื้นบ้างแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่มากเขาก็กินจากเปลือกไปหาเนื้อ นะบางคนที่มีพื้นทางปรมัตถ์แล้วก็ ก็แกะเอาเปลือกออกกินเนื้อเลยทีเดียวเนี่ยอันนี้แล้วแต่สภาพของจิต ที่ในเรื่องของที่ยกนำนำมาเมื่อวานนะ ซึ่งเราก็ฟังกันเข้าใจในของจินตนาการเป็นนิทาน เรื่องของพระอินทร์ นั่นหมายความว่านำจากเปลือกเข้าไปหา เนื้อ ที่ทั้งช่วงเช้านี้จะมาพูดว่าเนื้อออกมาหาเปลือกเป็นยังไง ในแง่ของธรรมาธิฐาน สมมุติเขาเรียกปุคลาธิฐานปรมัตถ์เรียกว่าธรรมาธิฐาน เอาเอาสภาวะธรรมเป็นที่ตั้ง แต่สมมุตินี่เอา ตัว เหตุการณ์เป็นที่ตั้ง สภาวะการคือเราสัมผัสได้ในตัวเราแต่เหตุการณ์นี้เราสามารถจินตนาการสัมผัสได้ นี่ก็เป็น ส่วนสื่อที่เหมาะสมแก่ อินทรีย์ และความสามารถของแต่ละคน อย่างสมมุติเรายกเหตุการณ์เรื่องของ ว่าพระอินทร์ ถ้าสมมุติว่าเป็นจินตนาการก็คือ เราสร้าง ตัวตนของบุคคลพิเศษขึ้นมา ในแง่ของจิตก็เหมือนกัน จิตของเราเนี่ย มันมีหน้าที่เขาเรียกว่าท้าว จิตรราช ท้าวสักกะเทวราชก็คือตัวอะไรก็ตามที่เป็นใหญ่จิตเป็นใหญ่นะ จิตเป็นใหญ่แต่ว่า ในลักษณะของ เทพในสวรรค์หรือใน เทพนิยายต่างๆเนี่ยเขายกมาเพื่อเป็น ตัวชักจูงไปหาตัวสภาวะ ที่คนที่มีตัวสภาวะแล้วเราก็บอกเออตัวผู้นำผู้เป็นใหญ่ในกายนี้ก็คือจิต ปกครอง ปกครองกาย ในแง่ของปรมัตถ์ถ้าเราศึกษามาแล้วก็กายนี้มีอะไรก็มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ธาตุสี่ขันธ์ห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งที่ต้องรับรู้ก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อารมณ์ แล้วก็นึกเข้ามาย้อนเข้ามานี่เป็นปรมัตถ์ แต่ในส่วนที่ ท้องนิทานกับ ตัวปรมัตถ์บางครั้งก็จะไม่ แมทคือไม่ไม่สัมพันธ์ไม่ตรงกันเลยทีเดียวแต่ว่า บางส่วนที่เป็นหลักๆสมมติสวรรค์หกชั้นก็หมายถึงว่าอายตนะทั้งหก เราเห็นอะไรเรามีความยินดีความพอใจ ก็สวรรค์เกิดขึ้น ทางตาโดยอาศัยตาเป็นประตู เราฟังอะไรที่เราชอบใจพอใจมีความสุขสวรรค์ทางหู เราได้กินอะไรหอมๆจน <coughs> เป็นที่ทำให้ใจเบิกบานทำให้ใจแช่มชื่น สวรรค์ทางจมูก เราได้ทานอาหารอะไรที่ถูกอกถูกใจอยากจะทานแล้วทานอีก นั่นก็เป็นสวรรค์ทางลิ้นนะ หรือร่างกายของเราได้สัมผัสอบอุ่นนิ่มนวล เกิด ความ เรียกว่ามีสัมผัสที่ลึกซึ้งที่คนติดกันโดยทั่วไป เรียกว่าสวรรค์ทางกาย จิตของเราก็บางครั้งมันมีความสุขความสงบความสนุกสนานเพลิดเพลินในเรื่องราวต่างๆโดยอาศัย อายตนะทั้งหก เป็นตัวสื่อมันก็สวรรค์ทางใจ หรือสวรรค์หกชั้นถ้าในแง่ปรมัตถ์ก็หมายถึงตัวนี้ หมายถึงตัว <coughs> ความ พอใจและอิทธารมณ์ที่เป็นที่พอใจของ อายตนะทั้งหกนี้ เขาเรียกว่าสวรรค์สวรรค์มาจากคำว่าสุคติ สุคติแปลว่าจิตไปทางไหนแล้วมันดีก็เรียกว่าทางนั้นเป็นสวรรค์ ในส่วนที่เป็น อายตนะทั้งหกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเห็นแล้วไม่ใช่มีความพอใจอย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าเรา ดูหนังเนี่ยเราไปดูบทไหนบทที่มัน ถูกใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขอิ่มเอิบใจ ไปดูบทไหนที่มันเศร้าโศกหรือมัน แสดงอกุศลต่อกันมีการ ทำร้ายเบียดเบียนมีการอิจฉาพยาบาทมีการรังแกเกิดขึ้นแล้วก็เกิด ปฏิฆะ ทันทีเหมือนกันไม่พอใจ อบายก็เกิดตรงนั้นเขาเรียกว่าทุคติ ทุคติวินิบาตนรกมันไปแล้วกัน <coughs> อบายอบายทุคติคือตอนแรกมันจะไม่รู้สึกไม่สบายใจซะก่อน พอไม่สบายใจเป็นไม่สบายคืออบายนะ อบายแล้วก็ต่อไปก็ จิตของเราเมื่อรู้สึกไม่สบายแล้วมันก็จะคิดไปทางที่ไม่ดีคือเรียกทุคติ พอคิดไม่ดีจิตก็จะฟุ้งซ่านไปเรื่องราวต่างๆในทางต่ำ ไปเรียกว่าวินิบาต แล้วก็ จิตก็จะเดือดร้อนฝังลงไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปก็คือนรก อบายทุคติวินิบาตนรกเขาเรียกว่า มันก็คือตัวสภาวะจิตของเรานี่เอง ทั้งสี่สภาวะ ที่เรียกว่าอบายภูมิสี่ แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช้คำว่าเดรัจฉานอสุรกายเปรต นะนรกแต่ท่านใช้คำว่าอบาย ทุคติวินิบาตนรก ใช้สมมุติต่างเพราะว่า อบายทุคติวินิบาตนรกมันใกล้เคียงกับสภาวะปรมัตถ์ แต่เอาไปสมมุติเป็น <coughs> อบายภูมิสี่ เป็น เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรก เพื่ออธิบายให้เห็นภาพ จำลองต่างๆว่าเออ เดรัจฉานก็หมายถึงเป็นอย่างนี้นี่นะก็มีภาพเปรียบเทียบเป็นเห็นสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็อสุรกายก็หมายถึง ตัวที่เป็นยักษ์ เป็นยักษ์ แสดงอาการของโทสะรุนแรง เปรตก็หมายถึงพวกที่ แสดงอาการโหยหิวเอา แสดงอาการที่เป็นท้อง ใหญ่เท่าภูเขาปากเท่ารูเข็มอะไรนี้ก็มารูปน่าเกลียดน่ากลัว นรกก็แสดงเป็นภาพของคนตกในกองไฟกองกระทะ ต่างก็จะคนก็จินตนาการเห็นภาพ เป็นฝ่ายสมมุติถ้าเป็นฝ่ายปรมัตถ์อบายก็ตอนแรกคนมันจะทุกข์ก็รู้สึกไม่สบายซะก่อน รู้สึกไม่สบายกาย ก็ไม่มีการฝึกสมถะวิปัสสนา ก็ไม่มีอะไรที่จะมารู้เท่าทันความไม่สบายกายก็ไปสู่ความไม่สบายใจ พอไปสู่ความไม่สบายใจนี้ที่เรียกว่าทุกขติ ความไม่สบายกายเรียกอบาย พอไม่มีสติตามรู้ความไม่สบายกายก็ทำให้ใจ ตอนแรกๆมันก็เรื่องของความไม่พอใจเล็กๆน้อยๆวิตกกังวลคิด คิดนี่ก็เป็นทุกขติจิตก็คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่อยู่กับตัวแล้วก็เรียกว่าวินิบาตวินิบาตหมายความจิตของเรา ตกไปในที่ต่างๆเรื่องราวต่างๆเรื่องฟุ้งซ่าน ใจลอยเป็นวินิบาต เสร็จแล้วก็เราก็ไปจมอยู่เรื่องนั้น ไปจมอยู่เรื่องนั้นถอนจิตไม่ขึ้นเป็นทุกข์ เรียกว่าเป็นนรก ลักษณะนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสภาวะในฝ่ายที่เป็นอกุศล อกุศลจิตหรือฝ่ายที่บาป ฝ่ายอกุศล ฝ่ายทุกขติ ที่แล้วแต่สมมุติขึ้นศัพท์ขึ้นมา <coughs> ทีนี้ เราจะเปลี่ยนตัวฝ่ายอกุศลตัวบาปให้เป็นบุญได้อย่างไร ถ้าคนที่ไม่ได้สั่งสมเรื่องกุศลจิตมาก่อน คนที่ไม่ได้อบรมในเรื่องของศีลธรรมมาก่อน หรืออบรมแต่ว่าไม่ ไม่มากพอเนี่ย เมื่อมีอะไรมากระทบในทางที่ไม่ดีเนี่ย ยากที่จะรู้เท่าทันจิตก็จะคิดไปทางไม่ดีซะก่อน แต่คนที่มีผูกฝังกุศลมากเป็นคนวัดคนวาคน มีการศึกษาดีมีการรู้จัก ทำใจ อะไรพวกนี้พวกนี้ก็จะมีกุศลและจิตอยู่บ้างก็พอระลึกได้เขาเรียกว่าทำใจ คือทำใจได้ ทำใจได้ แต่ความจริงทำใจไม่ใช่ทำใจแบบนักปฏิบัติหรือนักวิปัสสนา ทำใจแบบว่ากลบเกลื่อนบดบังหรือ มีศิลปะในการที่จะเก็บความรู้สึก โดยที่ไม่แสดงอาการออกมาให้เห็น ทางสีหน้าท่าทาง แต่ลึกๆแล้วก็มีการเก็บการจำเอาไว้อยู่ในทางที่ไม่ดี ในสังคมทั่วไปก็จะใช้แบบนี้ก็เลยโดยมารยาท คือท่านใช้มายา คำมามารยาทก็มาจากคำมายานั่นแหละ แต่ในใช้ในฝ่ายที่เป็น อกุศลเขาเรียกมายาถ้าใช้ในฝ่ายที่เป็นกุศลก็เรียกมารยาท มีมารยาทดีคือแสดงเก่งแสดงแนบเนียน อันนี้ก็เรียกเป็น <coughs> เป็นคุณสมบัติ คุณสมบัติผู้ดีอย่างนั้นนะก็ต้องมีมารยาท แต่ความจริงธาตุแท้ไม่ใช่อย่างนั้นนะพอเผลอมาก็มารยาทหายเลย <laughs> โดยเฉพาะ ในสังคมไทยมีเรื่องนี้มีเรื่องนี้เยอะ ทำไปตามมารยาท แต่จิตใจไม่เอาด้วย แสดงอาการพอใจด้วยตามมารยาท แต่เคยเป็นบ่อยใช่ไหม แต่ในใจมันอาจจะขุ่น <laughs> เพื่อรักษาน้ำใจกันต้องยิ้มให้แต่ความจริงในใจแล้วอาจจะคิดอะไรก็ไม่รู้นะก็เรียกว่า มันลักษณะภาษากายกับภาษาจิตไม่ตรงกันก็เลยเป็นมายา แต่ถ้าฝ่ายใน ในดีก็เรียกว่ามารยาทในฝ่ายที่ไม่ดีก็เรียกว่ามายาอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านี่คือความร่ำรวยทางด้านภาษาและวัฒนธรรมของพุทธศาสนาที่มีต่อเมืองไทยเนี่ย แต่เราก็มักจะไม่ค่อยลงรายละเอียดเรื่องเหล่านี้นะ อันที่ต่อมา <coughs> เมื่อ จิตของเรา มีกุศลกุศลมีสองระดับหนึ่งกุศลที่เป็นฝ่าย โลกิยะเรียก วัตตคามินีกุศล และกุศลในฝ่ายโลกุตระ เรียกว่าวิวัตตคามินีกุศล ในสมัยหนึ่งมีคนหนุ่มสาวเนี่ยไป ภาวนา กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ท่านก็ยังรู้ว่าคน หนุ่มคนสาวเนี่ยมาภาวนาเพื่อต้องการอะไร ท่านก็ไปสำรวจดู ปรากฏแต่ละคนไม่ได้มุ่งหมายเพื่อที่จะออกจากทุกข์ไปมรรคผลนิพพานแต่ละคนก็บางคนมาปฏิบัติเพื่อปรารถนา มีลูก บางคนก็ปรารถนาเพื่อให้มีทรัพย์บางคนก็ปรารถนาเพื่อให้สุขภาพดีบางคนปรารถนาเพื่อให้ครอบครัวดีบางคนปรารถนาเพื่อให้ มีความ ร่ำรวย สวยงามบางคนก็ปรารถนาว่าเกิดชาติหน้าให้ดีกว่านี้เกิดชาตินี้มันเป็นมีความปรารถนาไปไปทางนั้นถ้าเรียกว่า วัตตะคามินีกุศลกุศลที่เป็นไปเพื่อยังมีการเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ แต่ที่คนที่เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อวิวัตตะ คามินีกุศลก็คือปฏิบัติเพื่อที่ออกจาก สิ่งที่ดีๆทั้งหลายสิ่งที่ชั่วๆทั้งหลายเนี่ย พอดีมันก็กลายเป็นชั่วชั่วก็กลายเป็นดีก็ไม่อยากจะเอาทั้งสองอย่างนี่คือเรียกวิวัตตคามินีกุศล นะทีนี้คนส่วนใหญ่เขาปฏิบัติธรรมเขาต้องการตัวไหนกันแน่ เดี๋ยวเสริม ทำวิปัสสนาเนี่ยต้องการ <coughs> กุศลประเภทไหน กุศลที่เวียนว่ายแต่เกิดและกุศลที่ไม่ต้องเวียน
ให้ จิตใจสงบสบาย
นี่เขาเรียกว่าปรารถนาสวรรค์นะก็เรียกว่าวิปัสสนาเพื่อปรารถนาสวรรค์ต้องการเชิงสงบสบายแต่ยังไม่ต้องการทิ้งมันใช่ไหม
ค่ะ
นั่นนะ
ยังทิ้งไม่ได้
ยังไม่ทิ้งมัน ก็ ไม่ใช่ว่า มันขึ้นอยู่กับระดับเขาเรียกวุฒิภาวะสติปัญญาของแต่ละคนนะว่าคนไหนปรารถนา ระดับไหนเนี่ยคนที่วุฒิภาวะทางจิตสูงพอก็เขาเห็นหมดเห็นความ ไอ้ โทษของความสบายโทษของ การมี กินอยู่ดีโทษมันเขาเรียกว่าโทษของกามกามาทินกยังเป็นกามอยู่ ยังเป็นฝ่ายที่มันเวียนว่ายเวียนอยู่ เพราะว่าหนึ่งจิตวันนี้มันสงบถ้าพรุ่งนี้มันจะสงบเหมือนเดิมไหม เสริม
ไม่
วันนี้มันสบายพรุ่งนี้มันจะสบายเหมือนเดิมไหม
ไม่เจ้าค่ะ
นี่เขาเรียกเขาเรียกมันเปลี่ยนแปลง <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าวิวัฏคามณีกุศลวันนี้มันสงบหรือไม่สงบฉันก็ก็รู้มันเท่านั้นเอง สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้ ปีติก็ได้ ก็รับรู้มันเท่านั้นเองแต่พรุ่งนี้มันอาจจะสงบปีติ สบาย ฉันก็ไม่ได้ไปหลงไหลได้ปลื้มกับไอ้ความรู้สึกนั้นก็รู้มามันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปทำใจอย่างนี้แล้วทำใจเป็นกลางระหว่างสองอย่างนี่เรียกว่าวิวัตตคามณีกุศล เคยทำใจอย่างนี้ได้ไหม อย่าง <laughs> เพราะว่าเกี่ยวกับ
นานเจ้าค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับวุฒิภาวะของแต่ทางจิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน คนที่มีวุฒิภาวะสูงก็จะพยายาม เห็นโทษทั้งสองฝ่าย ความสบายก็มีโทษความไม่สบายก็มีโทษความฟุ้งซ่านก็มีโทษ ความสงบก็มีโทษ <coughs> มีโทษตรงนั้นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นแหละ เป็นอยู่ไตรลักษณ์อยู่ แต่ถ้าหากว่าคนที่ปรารถนาวิวัฏคามณีก็คือ ดึงจิตออกมาจากสภาวะทั้งสองอย่าง พอใจก็ไม่เอาไม่พอใจก็ไม่เอา ก็รู้ว่ามันมีอยู่ พอใจก็มันแสดงอาการว่าพอ ทางจิตไม่แสดงว่าอาการพอแต่ทางกายเนี่ยเราอยู่กับสมมุติ เมื่อไม่พอใจก็ต้องแสดงว่าพอใจ ใช่ไหมเพราะมันเป็นสมมุติข้างนอกเพื่อจะปรับเข้าหาคนในระดับต่างๆได้บางทีอยู่ร่วมก็ได้เพราะสมมุติก็อยู่เพื่อสังคม แต่ข้างในเราอาจจะไม่ได้แสดงความ หลงไหลหรือพอใจอย่างที่ข้างนอกเราเป็นเจอเพื่อน ได้ยศได้เกียรติได้โชคดีมาเพื่อนก็มาแสดงความเราก็ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนยิ้มแย้มแจ่มใส ทางใจเราก็นึกก็แค่นั้นแหละแต่กูจำเป็นต้องอยู่กับมึงกูต้องแสดงแบบนี้เราอย่าใจมันนึกแบบนี้นะกูต้อง ชมเชยยิ้มหัวอะไรไปตามเรื่องเดี๋ยวมึงก็ต้องทุกข์อีกนั่นแหละในใจก็คิดแบบนี้นะ แต่ว่าต้องแสดงแบบนี้ ไม่งั้นมันอยู่กับเขาไม่ได้ไง <laughs> เขา ตกทุกข์ได้ยากแสนสาหัสลูกตายเสียเมียตายจากก็เฉยๆเออปงซะอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไอ้คนมันไม่รู้ธรรมะมันรับไม่ได้เดี๋ยวมันด่ากลับเอา <laughs> เราก็ต้องแสดงความเศร้าโศกเสียใจเออเห็นใจอย่างงี้อย่างนี้นะปลอบประโลม เราก็อันนี้ก็คือเราก็อยู่สมมุติต้องแสดงแบบนั้น อีกคนมันถูกหวยมาเป็นล้านมาเพื่อนเรานะมันก็วันนี้จะพาไปเลี้ยงนะฉันได้หวยนะ เราจะโอ้มันไม่เที่ยงเหรอเธอเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าไปยึดมันนะ เดี๋ยวเขาก็ไม่พาไปเลี้ยงนะ
เดี๋ยวก็ไม่ครบเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ไปคบด้วยไอ้คบไม่ได้ เพราะนั้นเห็นไหมเรื่องสมมุติเอาไปใช้ทางปรมัตถ์บางทีมันก็ผิดเรื่องปรมัตถ์เอาไปใช้แบบสมมุติบางทีมันมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องมีปัญญาใช้พอสมควรนะ ถ้าไม่มีปัญญาใช้บางทีธรรมะที่เราปฏิบัติไปทำให้เราเดือดร้อน ครอบครัวแตกแยกก็เยอะแยะนะเพราะมันไม่เกิดปัญญาตัวนี้ ปฏิบัติธรรมะเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดปัญญาหลวงพ่อเทียนว่านะ เพื่อให้เกิดปัญญาปัญญาที่จะรู้ว่าอะไรควรจะทำอย่างไรใช้สมมุติเป็นใช้ปรมัตถ์เป็นคือแสดงบทบาท ต่อสมมุติเป็น แล้วก็ รู้แก่ใจตัวเองว่าใจของตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นนะ ใจของเราเป็นอย่างนี้แล้วก็แสดงไปตามบทบาทตามเรื่อง อ่า มันยากไหมเรื่องนี้ยากนะ เพราะมันต้องฝึกเยอะไง <laughs> ฝึกเยอะเพราะฉะนั้นการฝึกเยอะไป แยกแปลกเปลี่ยวออกไปอยู่ต่างหากมันก็ไม่ได้อีกเราอยู่สังคมก็ยาก เราก็ปฏิบัติไปอยู่กับสังคมมาด้วยปฏิบัติไปด้วยอยู่กับสังคมไปเพื่อปรับให้ให้อยู่ได้ พออยู่กับสังคมได้เราก็เอาสิ่งที่ดีดีๆให้กับสังคมเขาได้ แต่เรา เวลาเรา ยี่แปลก แยกออกไปเนี่ยสังคมเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันเยอะไปไอ้ตรงนี้เขาก็รับไม่ได้ทีนี้เราจะไปชวนเข้ามาเข้าในทางที่ดีเขาก็ไม่เข้าเขากลัวจะเป็นอย่างเรามั่งเพราะทางโลกเขาไม่อยากจะไปพัดพากจากสมบัติอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม เราจะไปชวนเขาว่าเออเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเธออย่าไปยึดมั่นถือมั่นทิ้งซะอะไรพระพุทธเจ้ายังทิ้งหมดเลยเนี่ย ก็ปัญญามันยังไม่ถึงมันคิดอย่างนั้นได้ไง <laughs> เราก็ต้องเราก็ต้องตามเขาไปก่อนนะค่อยๆเพิ่มปัญญาให้เขาทีนี้ทีนี้ค่อยอบรมค่อยให้เขาทีนี้พอวันหนึ่งเขาเกิดปัญญาถึงแล้วเราก็ให้สิ่งนี้กับเขาได้ <coughs> อันเนี้ย แล้วก็อย่างที่มาพูดถึงเรื่องของโยมสมพร การที่เราพยายามให้ปัญญาคนอื่นเราต้องอดทนมากนะบางอย่างเขาก็รับได้บางอย่างเขาก็ไม่เออเอานี้ให้เขารับได้เออก็ใช้ได้เอานี้ให้เขารับมาได้ก็ก็อย่าเพิ่งไปโกรธเขาสิ่งดีๆฉันจะให้แกเธอรับไม่ได้เลยนะเป็นยังไงไปว่าเขาอีกเขาก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิงเลยทีนี้เออคือเอาอันนี้รับเอาเอานี้ให้เอารับไม่ได้เอาไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็แล้วกัน เหมือนเด็กใช่ไหมรอให้เด็กกินยา ต้องเอาใส่อันนี้บ้างใส่อันนั้นบ้าง บางครั้งสภาวะจิตของคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆนะบางคนเกิดมาไม่กี่ปีแสดงอาการคำคำพูดและลักษณะอาการเป็นผู้ใหญ่ บางคนอายุแปดสิบเก้าสิบยังแสดงอาการเหมือนเด็กอยู่เลย เออเนี่ยเนี่ยวุฒิภาวะมันมันยากที่จะรู้กันแต่เราดูอาการเรา บางคนอายุสิบฝ่ายี่สิบฝ่าเนี่ยคำพูดการจาลักษณะอาการเนี่ยน่าเคารพน่านับถือ มีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผลนี่วุฒิภาวะเขาสูงละ ชาติก่อนๆเขาก็จะได้สั่งสมสิ่งเหล่านี้มาแล้ว บางคนอายุมากแล้วก็ยังยังอาการยังไม่มีสิ่งเหล่านี้วุฒิภาวะของจิตก็ยังต่ำอยู่เราก็ต้องเพิ่ม เพิ่มตัวปัญญาเข้าไปคือเอาสมาธิเข้ามาเอาสติเข้ามาบ่อยๆ ปัญญามันก็จะเริ่มรู้ว่าอะไรแค่ไหนเหมาะสมควรไม่ควรอย่างไรมันก็จะค่อยปรับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าน่าศึกษาเรื่องนี้ นั้นเราต้องใช้เวลาเยอะทีเดียวในแง่ของการศึกษาชีวิตแบบที่จะใช้ทางสมมุติปรมัตถ์ให้กลมกลืนกันเนี่ย เราก็ต้องใช้ความตั้งใจความอดทน มีศรัทธา คือว่าเสียงพัดลมมันเข้าไมค์หลวงพ่อเลย ไล่ลิ้นไล่ยุง <coughs> ทีนี้พูดถึงเรื่องต่ออีกนิดหนึ่งเรื่องของ พระอินทร์ที่ว่าเนี่ยว่ามันหมายถึงอายตนะทั้งหกที่เราได้อย่างใจก็เรียกเป็นสวรรค์ถ้ามันไม่ได้อย่างใจมันก็เป็นนรก ใช่ไหม สวรรค์กับนรกมันมันปากเดียวกันนะแล้วแต่ว่าเราจะ ตัวไหนมันจะผลักตัวอวิชชาหรือเพราะถ้าหากว่าพอใจด้วยอวิชชามันก็จะเริ่มไปนรกแล้วถ้าพอใจ ด้วย อวิชชาอีกแบบหนึ่ง มันก็จะเป็นไปสวรรค์ละ แต่ถ้าหากว่าคนที่ได้วิปัส ศึกษาวิปัสสนามาเกิดวิชาเกิดความฉลาดขึ้นมาเกิดญาณเกิดปัญญาขึ้นมาก็จะเห็นว่าโอ้ไปทาง พอใจมันก็เปลี่ยนแปลงไปทางไม่พอใจมันก็เปลี่ยนแปลง ก็เลยไม่ไม่ไปทั้งสองทาง ไม่ไปทั้งสองทางมาอยู่ตรงกลางซะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะก็ใช้ความพอใจใช้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่เป็น นี่คือตรงนี้ยาก นะสมมุติว่าเรา ไม่ชอบ น้ำหวานใช่ไหม มาทางนี้มันเค็มมาทางนี้มันหวาน ทิ้งทั้งสองอย่างเนี่ย เวลาไปทำอาหารเนี่ยมันจะเป็นรสเป็นชาติไหม ก็ไม่เป็นเลยใช่ไหมทีนี้รู้จักใช้เกลือสัดส่วนเท่าไหร่รู้จักใช้น้ำตาลสัดส่วนเท่าไหร่อาหารถึงจะอร่อย ใช้ความพอใจเท่าไหร่ใช้ความไม่พอใจในสัดส่วนเท่าไหร่ชีวิตถึงจะอยู่ได้ นี่คือข้อยากของมัน นะ อันนึงหวานอันนึงขมนะเราจะทิ้งทั้งหวานทั้งขมก็ไม่ได้ขมเอาใช้สัดส่วนพอดีมันกลายเป็น ลาบก็ต้องลาบขมด้วยใช่ไหม เออได้ไหมป้าแต๋วเคยกินว่าลาบขมทั้งเหนือนี่ติดเหลือเกินนะนะ อะไรขมหน่อยๆนี่นะเอออร่อย เนี่ย แล้วก็ขนมก็ต้องหวาน ลาบก็ต้องขมใช่ไหมใช้สัดส่วนของสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยในอัตราส่วนที่พอดีมันกลายเป็นยา แล้วก็สิ่งที่ดีเนี่ยใช้สัดส่วนที่พอดีมันก็กลายเป็นยาเหมือนกันคนที่รู้จักใช้ทั้งดีทั้งชั่วเป็นเลยไม่ติดดีไม่ติดชั่วไม่ทุกข์เพราะชั่วพอดีคนนี้เรียกว่า <coughs> มีวิปัสสนา เขาอาจจะไม่ได้ฝึกมาแต่ว่าเขาอาจจะฝึกมา ก่อนๆนั้นแต่ว่าภูมิจิตภูมิธรรมเขามี มีใช่ไหมบางคนเขาไม่ได้ฝึกอะไรมากแต่ภาวะจิตเขาสูงกว่าเรามีไหม มีนะเออไม่ใช่ว่าคนที่ภาวะจิตสูงอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้จะฝึกฝนมาแบบเราเสมอไปไม่ใช่มันเขาเขาบางทีเขาได้ฝึกฝนมาหลายภพหลายชาติแล้วเมื่อเกิดชาตินี้เขาก็ทำได้เลย แต่เราไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนในชาติไหนชาติไหนเราก็ต้องมาสร้างสม สร้างสมให้มันเยอะขึ้นนะถ้ารู้จักว่ามันมีน้อยก็กลัวจะไม่ทันเวลามันจะตายซะก่อนก็ต้องทำเยอะๆนะ ถ้ารู้จักว่ามันมีเยอะแล้วก็ใช้ใช้ให้เป็น ซึ่งเรื่องนี้ก็อยากจะฝากไว้เพื่อให้เห็นว่าเราอยู่สมมุติ อยู่กับสมมุติก็ได้อยู่กับปรมัตถ์ก็ได้แต่ใช้สัดส่วนที่พอดีชีวิตก็จะมีความ กลมกลืนมีความราบรื่น นั่นหมายความว่าต้องใช้ปัญญา ในการที่จะใช้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญา <coughs> ในการที่จะใช้เป็น <coughs> มันก็ต้อง ก็ต้องใช้วิธีแบ่งปันกันที่หมายว่าปรึกษาหารือถามไถ่ พอเราเองไม่แน่ใจว่าเออทำแบบนี้จะเหมาะหรือไม่เหมาะเราก็ถามเพื่อนที่อยู่ใกล้เราเพื่อนที่อยู่ใกล้เราเขาอาจจะมีปัญญาเรื่องนี้มากกว่าเรา เราก็ใช้เป็นนั่นหมายความว่าเราการปฏิบัติอย่างน้อยเนี่ยจะทำให้เราลดทิฏฐิมานะ ถ้าปฏิบัติแล้วทิฏฐิมานะไม่ลดเนี่ยเราจะไปแบ่งปัน ปัญญาคนอื่นมาใช้เนี่ยไม่ได้ เพราะเราจะมีความถือตัวถือตนแต่ถ้าเราลดทิฏฐิมานะลงเนี่ย ปัญญาเรื่องนี้เราไม่พออย่างสมมุติว่าปัญญาเรื่อง ติดไฟของมาเนี่ยไม่พอใช่ไหม เอามาไปขืนไปทำแล้วก็ไฟช็อตตายเอามาก็ต้องไปอาศัยปัญญาของใคร ของช่างใช่ไหม อาศัยปัญญาของช่างมาช่วย ถ้าเรา ดึงดันไม่ยอมไปจ้างช่างฉันจะลองทำเองก็ได้นะเดี๋ยวมีหวังได้ชอยฟ้าตายเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมนี่เรื่องธรรมดาธรรมดาใช่ไหม แต่ละคนก็จะมีความชำนาญมาแต่ละอย่างแล้วก็อาศัยซึ่งกันและกันแต่สิ่งที่เราจะอยู่กับเพื่อนมนุษย์ได้กลมกลืนแล้วก็พึ่งพาสติปัญญาเขาได้พึ่งพา <coughs> กำลังเขาได้เราจะต้อง อย่างน้อยต้องลด สักกายทิฏฐิลงที่ว่าไปวันก่อนคือลดอัตตาตัวตนลง ไม่ถือเขาไม่ถือเราอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์เพื่อความสุขความสบายก็ ลดตัวตนลงได้สบาย อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติวิปัสสนา นะ แต่มันก็แปลกนะเราเห็นทั่วไปนักปฏิบัติทั่วไปพอปฏิบัติแล้วมันเกิดอัตตาตัวใหม่ ตาในติดในทางทางทางดีนะ ตรงนี้แหละมันยากอ่ะ พอมันปฏิบัติแล้วรู้สึกดีแล้วก็ยึดดีเป็นหลักเราทิ้งดีไม่เป็น แต่ทางทางร้ายนี่ไม่เอานะพอไปยึดดีปั๊บมันกลายเป็นอะไรกลายเป็นร้ายทันทีเลยใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเรายึดร้ายมันกลายเป็นดียึดดีกลายเป็นร้ายแต่ถ้าใช้ดี ในส่วนสัดส่วนที่พอดีใช้ร้ายในสัดส่วนมันกลายเป็นปัญญา มาพูดถึงบ่อยๆเรื่องขั้วไฟใช่ไหม ถ้ามันมีขั้วเดียวเนี่ยแสงสว่างเกิดไหม ไม่เกิด แต่มันมีสองขั้วแต่ว่าจัดการไม่ถูกเป็นไง ช็อต แต่สองขั้วจัดการให้มันพอดีมันเกิดแสงสว่าง หลักการอันเดียวกัน นะเราอยู่ในโลกสมมุติกับปรมัตถ์ถ้าเรา จัดการมันดีมันกลายเป็น แสงสว่างทางปัญญาถ้าจัดการมันไม่ดีมันกลายเป็นหาปัญหาอุปสรรคต่อชีวิตเกิดการทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงขัดแย้งกันไปทั่วหมด นั้นแล้วเราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนในโลกมันถึงทุกข์เพราะมันใช้สิ่งเหล่านี้ไม่เป็น แต่ในเรื่องภายนอกเรื่องวัตถุเนี่ยเขารู้ไปอย่างดีนะทำยังไงถึงจะพอดีเนี่ย ทำยังไงถึงจะเหมาะทำยังไงถึงจะสวยทำไมถึงจะงามทำไมถึงจะสมดุลกับวัตถุเนี่ย เพราะคนฉลาดในเรื่องในฝ่ายรูปอย่างเดียวแต่ไม่ฉลาดในฝ่ายนาม เพราะฉะนั้นเขาก็จะรับประโยชน์ทางรูปแต่ทางนามคือความสงบที่แท้จริงเขาก็ไม่ได้นะได้รับแต่ความ <coughs> สนุกสนานเพลิดเพลิน เพราะฉะนั้นก็ ฝากเรื่องเหล่านี้ไว้ในช่วง ที่